วันนี้ค่ะใครที่อยากขับ MG HS คันนี้นะคะ ออกห้างล้านกว่าค่ะ ทุกคนมามือสองนะคะ วันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่ 499,000 บาทเฉพาะในคลิปนี้และในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น MG HS 1.5 X Sunroof นะคะ ปี 2020 ค่ะ ทุกคนจะได้บอดี้รถสีขาว ซึ่ง HS เนี่ยต้องบอกว่าเราขายดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าวันนี้จะซื้อ SUV จะหา SUV นะคะที่เป็นคันใหญ่บอดี้ใหญ่มีกล้อง 360 ช่วยเบรกด้านหน้านะคะ แล้วก็มี Ambient Light มี Panoramic Sunroof แล้วก็มีระบบช่วยขับขี่ที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกด้านหน้าปัดรถกลับเข้าเลนนะคะ และที่สำคัญเจ้าคันนี้ยังมีระบบ iSmart ค่ะ ช่วยติดตามสถานะรถของคุณนะคะในมือถือได้ด้วย วันนี้เนี่ยโบต้องบอกเลยนะคะ ว่าราคานี้เงื่อนไขนี้เริ่มต้น 499,000 บาทเนี่ยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วข้างในก็คือยังใหม่อยู่เลยคันนี้เลขไมล์51,000 เท่านั้น ถ้าวันนี้อยากได้ SUV ปีใหม่นะคะมี warranty ศูนย์อยู่นะคะ แล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ไม่จุกจิกโบขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้ที่ให้เนี่ยก็ต้องบอกว่าขอสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้น และเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ คันนี้ warranty ศูนย์อยู่ครบค่ะ สภาพเดิมแบบนี้เลยที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการตรวจสภาพจาก Goo Inspection เพื่อรองรับการรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมและไมล์แท้แน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ออกรถ 0%ค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8-9,000 บาทตลอดสัญญา 84 งวดนะคะ พนักงานบริษัทของเงินเดือนที่ 18,000 บาทขึ้นไปสำหรับคนไม่มีเครดิต แต่ถ้ามีเครดิต 15,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ค้ำไม่รวมนะคะ ออกรถ 0%ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้มีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น และคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ HS สีขาววันนี้จัดมาให้แล้วมีอยู่คันเดียวในร้านนะคะ รีบเลยนะคะ